สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาอีกแล้ว กลับมาอีกแล้ว สาวนา Wassana Dee กลับมาอีกแล้ว มา มื้อนี้พามากินตำแตงกับเส้นมาม่า <laughs> ข้อยหายไปโดน ตลอดงานตลอดศก กินตลอดศก หายตลอด โอ้ย ขอจานหน่อยแหน่เด้อ มา มากินเป็นหมู่แหน่ ตำบักแตง ข้อยตั้งกล้องบ่ได้ บ่เห็นหัวข้อยดอก หยับออกมาแหน่จักหน่อยซะนะ ยากแต่นำเพิ่นอีกละ จั่งใดหมู่เจ้าสำบายดีบ่ สาวนาสำบายดี สำบาย สำบาย สำบายโพด คือเก่าตามประสา มีแนวนี้ มีแค่นี้ล่ะแนวกินข้อย กินพอบ่ลืมชาติ เขาสิว่างัวลืมตีน <laughs> ไปทั่วละข้อย กินพอบ่ลืมชาติ แนวอื่นกินเฮ็ดยาก เฮ็ดบ่เป็น ก็ได้กินแต่แนวมันกินง่ายๆ นี่ล่ะ ตำบักแตง ตำบักหุ่ง มา มากินนำกัน ตำบักแตง เพราะอยากห่อลงไปกินข้างทะเลเด้เนาะ แต่ว่าอากาศมันร้อนร้อน มันคือสิไปนั่งกินบ่ได้ คือสิแบบว่าเหงื่อแตกสะๆ มากินเป็นหมู่แหน่พี่น้อง มากินเป็นหมู่แหน่ ให้ข้อยนั่งเหงาอยู่ผู้เดียวเลย ให้ข้อยเป็นสาวเฒ่านั่งเหงาอยู่ผู้เดียวหลาย หมู่เจ้าก็ได้ เห็นว่าเฒ่า <laughs> มะเขือเทศ บ่ใส่พริกหลายดอก พริกสามสี่หน่วย แตงหน่วยเดียว เผ็ดกว่านี้กินบ่ได้ นี่ก็เหงื่อแตกซะๆ แล้วเด้นี่ เป็นคนบ่กินเผ็ด กินส่ำหนึ่ง มากินเป็นหมู่ข้อยนี่พี่น้องเอ้ย หมู่เจ้าได้กินอีหยัง เขาคือได้กินแบบว่าหรูหราหมาเห่าแท้ ข้อยส่ำนี่ล่ะ หรูสุดก็เลย หรูสุดแล้ว <laughs> มัลดีฟส์กะม่วนซื่นอย่าโฮแซวเด้อพี่น้อง คนติดเชื้อช่วงนี้ ถึงเขาสิปล่อยคนแบบว่าไปเบิ่งฟุตบอล SAFF นะพี่น้อง อันฟุตบอลทวีปเนาะ เขาได้จัดอยู่นี่ เขาก็ปล่อยคนเข้าเบิ่งซาๆ อยู่เด้ แต่ก็ยังใส่มาสก์อยู่ดอกว่า แต่ว่าก็ใส่ตามประสาคือเก่าเนาะ บ่แม่นใส่กันโรค ใส่กันตำรวจ <laughs> แต่คนเชื้อก็หลักร้อยนิดๆ บางมื้อก็หลุดร้อยอยู่เด้ ถือว่าโอเคเลยเด้ เบิดละมั้ง โควิดเบิดแล้วล่ะ คือตายเบิดแล้วล่ะ เขาแข่งฟุตบอลกันเซยอยู่เด้เนาะ ของทวีปเอเชียใต้แม่นบ่ ทวีปเอเชีย โซนเอเชียใต้ แถวนี้ล่ะ อินเดีย ศรีลังกา บังกลาเทศ เนปาล มาเตะบอล แต่ก็บ่ไปเบิ่งเขาดอกว่า <laughs> ขี้คร้านไปเบิ่ง บ่มัก แต่ผู้เพิ่นมักก็ โอ้ย แน่เนาะ เข้าคิวยาว ถ้าเบิ่งบอล ยอมใจผู้มักอยู่ มาม่าคือเบิดก่อนแตงวะ กินแนวใดวะ <laughs> ไปแล้ว คึดฮอดสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ หมู่เจ้าสำบายดี ข้อยก็สำบายดี ร่ำรวย ร่ำรวย คึดฮอดกันเด้อ ไปละค่ะ บ๊ายบาย